คลิปนี้ ผมจะบอกวิธีกางแหครับ โดยที่เฮาบ่ต้องไปว่านเลย บ่ต้องไปเสียเวลาว่านแหเบิดมือไว้คำจนมุดดำจนตะดำตะแดงพี่น้องนี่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 ครับวิธีกางครับนี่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  กางเลยครับกางแหขึ้นแหนี่เอาแหเก้าศอกสิบศอกเท่าไรศอกได้เบิดครับขอจะมีเผา แหสารเองแหซื้อแหเผาแหเอ็นแหได้ได้เบิดครับ เฮ็ดได้เบิดเลยอันนี้แหนี่สิบศอกพี่น้องนี่แหซื้อมาจากตลาดครับแหเอ็น วิธีกางพี่น้องนี่เห็นไหมครับนี่เอาเสามาสิบแหได้มีอยู่สิบหลักพี่น้องมีอยู่สิบเสาเสาเขามาตั้งตอนกลางนั่นแหละครับกลางกลางพร้อมปักพร้อมกลางพร้อมดึงแหพร้อมครับนี่ วันนี้แต่ละเสามันที่มีเสียกเข็ดต้องสอดเขานี่ครับสอดเขาลูกแหห้าคนก็สอดอ้อมแหครับไม่ต้องจำเป็นต้องสอดเขาลูกแหก็ได้สอดอ้อมมันเลย แล้วก็เอาอันไล่ครับมีไล่ไม้ไผ่ครับเฮ็ดเป็นไล่มันนั่น พวกแหนงพวกหยังไม้ไผ่ตัดมาแต่ว่าให้มันมีหัวไว้ครับทั้งดึงออกไม่ต้องให้มีหยังให้มันดึงออกง่ายๆนะแต่ทั้งหัวนี่เขาเอาเป็นเพชรเป็นปมให้หยังไว้ครับนี่เป็นหัวไว้แล้วก็เขาเอาเสียกมัดหัวมันครับนั่นนั่นครับนั่น เอาเสียกมัดหัวมันเสียกนี่คือเสียกตัวกระตุกนั่นแหละครับเสียกตัวกระตุกนี่เขาดึงอ้อมเสาไว้ได้อครับพี่น้อง แหดังนี่ สิบศอกครับมีอยู่สิบเสา เขาแบ่งข้างเขาแบ่งครึ่งข้างละหาเสาพี่น้องนี่ หมายถึงว่าออก ออกทางซ้ายหาทางขวาหาครับ เฮ็ดเฮ็ดหัวไหลไปทาง ไปไปทางซ้ายเนี่ยหาเสาทางขวาหาเสาครับเบิ่งหัวไหลมันนั่น คือเขาดึงมาเขาเขาดึงมาทันเดียวกันนะครับหาเสานั่น อันใดดึงมาทันเดียวกันทั้งสิบเสานี่มันดึงมาตกครับมันขัดกัน นี่พี่น้องพื้นที่ทั้งหาเสาเห็นไหมน้องนี่วิธีสอดครับสอดเขาอันนี้เราสอดกับลูกแหนะครับนี่แต่ว่าผมมาสอดกับลูกแหแล้วผมสอดอ้อมลูกแหครับสอดสอดอ้อมลูกแหเลย สอดอ้อมลูกแหเลยเอาไล่เอามาไผ่เนี่ยครับขัดขัดมันไว้บ่ให้มันตกครับ ตกทีเดียวบันเขาดึงเหมือนพี่น้อง สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงมันดึงเอากันแล้วแต่ครับ ในห่วงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเขาไปใช้ก็ได้พี่น้องไปหาเห็ดเวียกเฮ็ดงานเขา พอถึงเวลาเขาก็มาดึงเอาครับดึงเราไม่ทั้งที่ครับพี่น้องที่ละเก้าสองสิบสองนี่แหครับได้ทีละเก้าร้อยสิบร้อยครับนี่แหปลานี่ มือหนึ่งสามเทียพี่น้องสาเสาเทียงแรงขนาดแหเป็นไงได้ครับแหอันเก้าศอกครับแหสิบศอกนี่ ไปซื้อขึ้นมาสิบศอกแล้วพี่น้องแต่ว่ามาวัดได้เราว่ามาวัดได้เก้าศอกไอ้แหดังนี่ตอนซื้อว่าสิบศอกแต่มาวัดเองเนี่ยได้ได้แค่เก้าศอก นี่พี่น้องเอาไว้ขัดไปได้ครับนี่ แล้วก็เอาเสียกมัดหัวไล่เพื่อทุโตครับ เอาเสียกมัดหัวไล่เพื่อทุโตนี่พี่น้องมาถึงเสาที่หาแล้วครับนี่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 ครับเสาไทยของฝั่งนี้นี่นี่ครับนี่ หัวไล่หาเสานี่ต้องมาท่านเดียวกันหมดเลยครับ อันหัวไล่ของหาเสานี่ ต้องมาต้องมาท่านกันไปเลย เนี่ยสอดเขา แล้วก็เอาไม้ขัดไว้ครับนี่ขัดไว้เลยครับนั่น เหมาะสำหรับคนไม่มีเวลาไปว่านเบิดมือครับเหมาะสำหรับคนที่ ขี่คานว่านแห เอามากลางเอาเลยนี่พี่น้องไปตั้งไม้ครับนี่หาเสาฝั่งนี้แล้วมันวันนี้หาเสาฝั่งนี้ครับนี่ มาฝั่งนี้อีกไปนี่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  ขัดฝั่งนี้นะครับนี่ การตั้งเสาเนี่ยมันตั้งตอนเท้ากลางนี่นะครับตั้งพร้อมกลางพร้อมเลยครับไม่ต้องมีอย่างมากมาย นี่ครับนี่น้ำมันตื้นครับน้ำเพียงเท่าหนึ่งปกติน้ำก็ได้ให้ดีเพียงแอวพอดีครับปลาที่มาเขาช่วงนั้นน้ำนี่มันตื้นแล้วครับน้ำมันน้ำเข้าน้ำเพียงเขาน้ำมันปลาพอให้เขาแล้วน้ำมันตื้นครับนี่ เห็นไหมครับนี่ สอดเข้ากันนี่นะครับแล้ววันนี้การกางแหนี่เฮ็ดแบบนี้พี่น้องน้ำลึกไม่ได้ก็ได้ครับบาดเขากางได้ผมเคยกางพี่น้องน้ำสามเมตรครับผมกางแม่น้ำมูลนั่น แต่ต้องเป็นแหใหญ่ลูกหนักนะครับแหงสิไว้ดอก ผมกางน้ำไหลครับน้ำลึกสามเมตรสี่เมตรนะครับเสาบักลึกใหญ่บักยาวเลย แต่ว่าต้องเป็นแหต้องเป็นแหห้างแล้วก็ลูกแหหนัก ลูกแหเบอร์ศูนย์เลยพี่น้องแหผมดางหนึ่งถึงเบิดสี่ดางครับพี่น้องดางละสิบสี่กิโลแหผมนั่นครับ เจ็ดเส้นหาก็มี สามเส้นหาสี่เส้นก็มีครับ แต่ว่าดางแต่ว่าดางหนึ่งสองเส้นหาเอาไว้เส้นน้ำตื้นครับ นี่เลยพี่น้องเอาอัน เสียกตัวกระตุกนี่เอาอ้อมเสาบุตโตครับนี่ แล้วก็ในแหพี่น้องเวลาเขากางแล้วเขาก็ใส่เงี้ยได้ครับใส่พวกหัวอาหาร หมูหัวอาหาร ไก่หัวอาหารงัวเนี่ยได้แต่ว่าหัวอาหารหมูโอหัวอาหารปลาบ่ได้มันลอยหนีถ้าเขาการน้ำไหลนะครับมันเบิ่งเบิ่งลอยหนีเบิดเขาต้องเอาหัวอาหารหมูมันตกมันจุ่มมันจมน้ำครับ กับข้าวเปียกเขากับห้ำนี่แหละครับแล้วแต่พอที่ใส่แล้วแต่เทคนิคเทคนิคมันหาน้องก็ใส่นุ่มนมแมวว่าไป แต่ว่าเสียกระตุกพี่น้องดึงไปไกลครับพุ่นดึงไปพูนครับเสียกระตุกครับดึงจากแหไปไกลเด้มันมันไปไกลแหนะครับ ห้าแล้วก็ดึงไปประมาณร้อย ร้อยเมตรครับเอาไปเลยบ่ต้องมาไกลมันบ่ให้ปลามันตื่นบ่ให้ปลามันหูโตครับ ดึงอยู่ไกลๆพี่น้องบ่ต้องเอาไว้ไว้ไกลแหเด้ คือเขาบ่ได้มาอยู่ไกลแหดอกพี่น้องเขาอยู่ไกลๆดึงแหตกปับเลยเด้อครับนี่ ดึงมาเดียวครับแหตกไปเลยตกพอกันทีเดียวคือเบิ่งเบิ่งเครือว่านนี่แหละครับที่ผมเห็นในเบิ่งในคลิปนี่แหละพี่น้องดึงไปแล้วตกบับพอกันไปเลย บ่ได้ว่ามาไกลปลาเด้ครับ พุ่งกับพี่น้องอยู่ไกลๆครับผมดึง